เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับเป็นการพิสูจน์ฝีมือไฟแตกหักแล้วครับจัตุรัสทรัพย์ปรีดานะครับวันนี้เจอกับเพชรรุ่งแสนโอโหมอเตอร์ในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์
มาโอ้ยเดินเข้าไปดูครับโอ้ยศอกศอกศอกมาอย่าตีเพลินอย่าตีเพลินครับจัตุรัสนี่ครับโอ้โหแต่ว่าจับจับสวยจับดีด้วยกันทั้งคู่นี่ครับไปจัตุรัส อาจารย์ธีรวุฒิแกะแยกมาก่อนครับ
โอ้โหวงในนี่ตีได้ทุกท่าเหมือนกันนะครับจัตุรัสพอล็อกได้นี่ตีไปเรื่อยเอาวงนอกโอ้ดูนะครับไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปเพชรรุ่งแสงก็มีหมัดมีศอกคอยบวกก้นแขนเอาไว้เอา
โอ้ย
จัตุรัสก็มีศอกมาเหมือนกันนี่นะครับแลกกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆแน่แหละครับมวยคู่นี้
นี่แหละครับนี่แหละครับทำไมถึงต้องเจอกันไฟไฟสามครับอ่ะนายจัตุรัสตีอีกแล้วว่าจังหวะเด้งตีน่ากลัวใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการธีรวุฒิอ่ากดแยกก่อนครับกดแยกก่อนอ้าวเลือดเลือดมาแล้วครับเลือดของใครครับ
แต่จัตุรัสนี่มาชิงเดินก่อนนะครับเบียดเข้าไปเอาเริ่มเริ่มเริ่มจะต่อยหมัดโอ้โห
โอ้ย
แต่ว่าช็อตนี้นี่โดนบวกใกล้ๆเลยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โหยกสี่ครับ ย้ำแค้นยกเดิมเลยครับจัตุรัสทรัพย์ปรีดาชนะเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์ยกเดิมครับยกสี่ครับเอาล่ะครับสองคู่น็อกทั้งสองคู่อีกแล้วครับพี่บอล
ครับโอ้นี่ครับหาติดเชื้อความเดือดมาจากเมื่อวานเลยครับแล้วเราดูไฮไลท์ช็อตเด็ดครับ นี่โอ้โห ใครโดนก็ลงครับแบบนี้แม่เต็มเต็มเลยครับโอ้โห
โอ้โหเล่นบวกใกล้ๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นจังหวะของจัตุรัสนะครับที่ออกได้หนักแล้วก็แรงกว่าแม่นกว่านี่แหละครับก็ในไฟแตกหักนะครับ